ฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศ กีฬาเครือข่ายโคกหินแห่ท่าลาดนาขามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟุตบอลชายระหว่างโรงเรียนบ้านท่าลาดราชวิทยานุกูลพบกับโรงเรียนบ้านหนองกุง รายนามผู้เล่นโรงเรียนบ้านหนองกุงเด็กชายวรวัฒน์ราชศิลป์ เด็กชายธนพลจิตตมาศ เด็กชายธินพัฒน์พรหมประกาย เด็กชายณัฐพลธงยศ เด็กชายณรงค์ธรธงยศ เด็กชายวัชรพลราชสิงห์ เด็กชายธนิสรชินวงศ์ เด็กชายธนพัฒน์แสงสาร เด็กชายพีรณัฐจูมจันทา เด็กชายพงมีทรัพย์ราชสิงห์ ผู้ฝึกสอนผอ.กิตติกรอินทวงศ์ ผู้จัดการทีมผอ.กิตติกรอินทวงศ์ครูผู้ฝึกสอนครูวันวิสาจันทเสน รายนาม ผู้แข่งขันของทีมโรงเรียนบ้านท่าลาดเด็กชายอธิชนเสนาคำ เด็กชายพิชยุทธพลซา เด็กชายปรมัตถ์คำคนซื่อ เด็กชายภูมิพัฒน์ทนกิ เด็กชายปรมัตถ์ปรเมศแก้วปึก เด็กชายภัครพงศ์กระบี่ทอง เด็กชายวรพงศ์ทนผา เด็กชายกิตติคุณสุขรี เด็กชายสิริพรนามา เด็กชายนิติธรรมทนผา เด็กชายสงกรานต์ปุ่มเป้า เด็กชายอภิวิทย์ศรีหนู ผู้จัดการทีมผอ.ประยงแก่นจันทร์ผู้ฝึกสอนคุณครูไกรสวัสดิ์คำมี รายนามผู้ตัดสิน หนึ่งนายนรพัฒน์พันธโคตร สองนายสุวัฒน์ทนดี
ก็
ขออนุญาตนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลกิกรีฑาระดับประถมให้กับนักกีฬานะคะ เมื่อเช้ามอบถ้วยกีฬากีฬารวมให้ไปแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาแต่ละโรงเรียนนะคะ ให้แต่ละโรงเรียนนะคะ เตรียมนักกีฬารับมอบเหรียญรางวัลด้วยนะคะ โรงเรียนที่ได้รับรางวัล ลำดับที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ให้เตรียมนักกีฬามาที่กองอำนวยการตอนนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โลโล ครับก็ เกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ลูกออกข้างสนามไป ก็จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนบ้านหนองกุงใส่เสื้อสีแดงนะครับ โรงเรียนท่าลาดเนาะโรงเรียนท่าลาดเสื้อสี โอ้โรงเรียนท่าลาด ยิงประตูเข้าไปแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียว ทำประตูไปแล้วท่านอาจารย์ไกรสวัสดิ์ยิ้ม นะครับ ครับ เกรงใจผอ.มัน อ้าวเป็นประตูไปแล้วสำหรับโรงเรียนบ้านอ่า บ้านท่าลาดนะครับโอ้สีเสื้อมันจะมันเหมือนกันคือกัน อ่าน้องกรุงยิงลูกนี้ว่าไงโอ้โห เกือบไปแล้ว ชมการแข่งขันกันต่อ นะครับลูกอยู่กลางสนาม ถูกสกัดออกมาโรงเรียนหนองกุงได้หนึ่งได้ลูกอยู่ โรงเรียนหนองกุงว่าไงลงไปหนึ่ง อ่าถูกสกัดออกข้างสนามไป ท่านอาจารย์ไกรสวัสดิ์ สตาฟโค้ชของโรงเรียนท่าลาดราชวิทยากูล ว่าไงลูกนี้ลูกมองซ้ายมองขวาเสียงลูกดังขึ้นแล้วยิงลูกนี้มาโอ้โห ข้ามคานออกไป ส่งขึ้นมา ท่าลาดได้ดูรับลูกนี้ไว้ ไม่ผ่านผู้เล่นของโรงเรียนหนองกุง สกัดออกข้างสนาม ท่าลาดได้ทุ่มเข้ามา หนองกุงโมงลูกนี้ไว้หนองกุงได้ลูกอยู่ส่งยาวขึ้นมา ไม่มีใครลูกออกเส้นหลังประตู ก็จะเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของโรงเรียนท่าลาด ส่งยาวขึ้นมากลางสนาม ถูกสกัดเอาไว้ หนองกุงได้ลูกอยู่หนองกุง หลบไปหนึ่งหลบสองหลบสามไม่ผ่านผู้เล่นของท่าลาด นะครับท่าลาดเด็กยิงไปหน้าประตูท่าลาดเดี๋ยวลูกอยู่ส่งยาวมาท่าลาดยิงได้ไม่ได้ ท่าลาดเด็กยิงไป ส่งมาหน้าประตู ลูกชุลมุนอยู่ในแดนหน้าประตูของโรงเรียนหนองกุง โอ้โหหนองกุงสกัดลูกนี้มาได้ลูกมา หนองกุงได้ลูกอยู่ถูกสกัดออกข้างสนาม ก็จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนหนองกุง หนองกุงทุ่มเข้าไป ไม่ผ่านผู้เล่นของโรงเรียนท่าลาดสกัดออกข้างสนาม หนองกุงได้ลูกอยู่ หนองกุง หนองกุงได้ลูกอยู่เลี้ยวเข้ามาลงไปหนึ่งสองสาม หนองกุงได้ลูกอยู่ก็เสียงนกหวีดจากคณะกรรมการ ก็จะเป็นลูกฟรีคิกของโรงเรียนท่าลาด ลูกจากกลางสนาม ว่าไง จะยิงเลยหรือเปล่า มองซ้ายมองขวายิงลูกนี้โอ้โห เกือบไปแล้ว เสียดเสาประตูออกไปนิดเดียว ก็จะเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของโรงเรียนหนองกุง ส่งขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นของโคกิแน่อ้าวโค ทาราชทาราชได้ลูกอยู่ น้องกรุงว่าไงทาราชได้ลูกอยู่เลี้ยงขึ้นไป ยิงลูกนี้ ทาราชทาราชเลี้ยงขึ้นไป ยิงลูกนี้อีกทีหนึ่ง โอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูของโรงเรียนหนองกุง รับเอาไว้ส่งยาวเข้ามากลางสนาม ไม่ผ่านผู้เล่นของหนองกุงได้ลูกเลี้ยงจี้ขึ้นไป เลี้ยงลงไปหนึ่งลงไปสอง ยังไม่ผ่านผู้เล่นของทาราชเลี้ยงขึ้นไป เลี้ยงจี้ขึ้นไปเลี้ยงจี้ไปหน้าประตู ส่งยาวหน้าประตูโอ้โห ยิงลูกนี้ วูบไปแป๊บเดียวโอ้โหยิงสามอีกที ลูกไม่ตรงกรอบประตู โอ้โห ไม่ธรรมดาโรงเรียนท่าลาดราชวิทยานุกูล นำโรงเรียนหนองกุงไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของโรงเรียนหนองกุงส่งยาวมากลางสนาม โรงเรียนท่าลาดสกัดออกข้างสนามเราจะเป็นลงลูกทุ่มของ โรงเรียนหนองกุง โรงเรียนหนองกุงมองหาเพื่อนอยู่ ทุ่มเข้ามา ท่าลาดได้ลูกฟรีคิกอีกแล้ว ลูกนี้จะตรงกรอบหรือไม่ โรงเรียนท่าลาด เสียงนกหวีดดังขึ้นแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้ว ลูกออกข้างสนามก็จะเป็นลูกทุ่ม ของโรงเรียนท่าลาด ทุ่มเข้ามา ลูกออกข้างสนามอีกแล้ว ทุ่มเข้าไปใหม่ก็โรงเรียนท่าลาดขึ้นมาหน้าประตูว่าไงลูกนี้ ยิงได้ไหมลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูรับลูกเอาไว้ จาก ผู้รักษาประตูโรงเรียนหนองกรุง ลูกตั้งเตะจากเส้นประตู ว่าไง ส่งขึ้นมาโอ้โหแรงดีเหลือเกิน ไม่ผ่านผู้เล่นของโรงเรียนท่าลาดโอ้โหว่าไงลูกนี้ เสียงนกหวีดจากคณะกรรมการ เข้าด้านหลัง ท่าลาดจะรู้ได้ลูกฟรีคิกอีกแล้วฮะ
กรรมการไม่เห็นกรรมการ
แล้วกินกัน ลูกฟรีคิกอีกแล้วสำหรับโรงเรียนท่าลาด ครับ อัดฉีดมาแล้วนะครับสำหรับนักกีฬาโรงเรียน อาท่าลาดจากผู้ใหญ่ใจดี มาแล้วนะครับ จากคุณครูนภาพรธนน้อยนะครับครูแดง นะครับอัดฉีดมาให้สองร้อยนะครับ โอ้โหลูกนี้ ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับมอบให้กับนักกีฬา นักเรียนโรงเรียนท่าลาดราชวิทยานุกูล นะครับ ก็ท่านผอ.บัญชานะครับสุโขผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนายอนะครับ ก็มาสนับสนุนนักกีฬา ช่วยงานนะครับห้าร้อยนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับ อ๋อ มาอีกแล้วนะครับสำหรับ อาชีพของนักกีฬาโรงเรียน ท่าลาดวิทยานุกูล นะครับ จาก ว่าไง จากท่านสวัสดิ์จุนทองนะครับ อาชีพมาให้อีกหนึ่งร้อยนะครับ จบการแข่งขันมารับที่กองอำนวยการนะครับนักกีฬาโรงเรียนละท่าลาดลาดวิทยากูลนะครับ ก็จะลูกคอร์เนอร์ของโรงเรียนหนองกุงส่งมาหน้าประตูถูกสกัดออกมา ว่าไงหนองกุง โรงเรียนหนองกุงได้ลูกอยู่ส่งเข้ามากลางสนาม ว่าไงโรงเรียนท่าลาดเลี้ยงลูกขึ้นมาแล้วโรงเรียนท่าลาด ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตู โอ้โหใช้เท้า เกือบไปอีกแล้ว นะครับ โรงเรียนหนองกุง ท่าลาด ได้ลูกอยู่ ไม่ผ่านผู้เล่นโรงเรียนหนองกุง ว่าไงลูกชุนอยู่ในแดนของโรงเรียนหนองกุง ลูก ก็จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาด ว่าไงโรงเรียนหนองกุง ทุ่มเข้ามาหน้าประตู โอ้โห เป็นประตูบ่ฮะ ฮะ เข้าแล้วบอก โอ้โห อ่าโรงเรียน อาท่าลาดยิงประตูเข้าไปอีกแล้ว เอาโมงเข้าประตูตัวเองบอกเออเอา ลูกชุนมุนอยู่ในหน้าประตู ก็เป็นประตูไปแล้วนะครับสำหรับโรงเรียน ท่าลาด ลูกตั้งเตะจาก ขอบสนามโอ้โห เกือบ ก็เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของโรงเรียนท่าลาด ว่าไงเดียขึ้นไปอีกแล้วส่งยาวขึ้นมา ลูกออกเส้นหลังประตู อ่าเป็นการ อ่ายิงประตูตัวเองบอกเมื่อกี้นี่ โอ้สกัดพลาดไปนิดนึงโรงเรียนหนองกุง นะครับ ลูกอยู่กลางสนาม ลูกอยู่กลางสนามโรงเรียนท่าลาด ส่งเข้ามา ส่งต่อให้เพื่อน ว่าไง ลูกอยู่ในแดนของโรงเรียนหนองกุง หนองกุงได้ลูก เลี้ยงยาวส่งยาวมาให้เพื่อน ว่าไง หนองกุงโอ้โหถูกสกัดออกข้าง จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาด เสียงนกหวีดดัง
ที่สามโรงเรียนบ้านดอนขาวมาหรือยังคะ ต่อไปนะคะ รายการวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรหญิง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนบ้านนาโดนใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนบ้านดอนขาว และรางวัลชนะเลิศโรงเรียนบ้านนาบัวค่ะ นักกีฬาเตรียมตัวขึ้นสแตนนะคะ ที่หนึ่งบ้านนาบัวนะคะ ที่สองบ้านดอนขาวและที่สามนาโดนใหม่นะคะ นักกีฬานาโดนใหม่มีไหมคะ
รอรอรอ อ่าเผลอแป๊บเดียว อ่าเป็นประตูอีกแล้วสลับ อ่าโรงเรียนท่าลาด
ค่ะเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการชานินีวิโยนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกหินแห่นะคะ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับชมการแข่งขันกันต่อฟุตบอล อ่าโรงเรียนหนองกุง กับโรงเรียนบ้านท่าลาด ท่าลาดยิงประตูหนองกุงไปแล้ว อ่า ครึ่งเวลาหลังยิงไปแล้วหนึ่งประตู นะครับรอบชิงชนะเลิศระดับประถม อ่าของโรงเรียนท่าลาดลาดวิทยากุลได้ลูกขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมา ส่งเข้าไปหน้าประตู โอ้โหลูกนี้สกัดออกข้างสนาม ก็จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาด ทุ่มเข้าไป ส่งเข้าไปให้เพื่อนลูกอยู่หน้าประตู ท่าลาดได้ลูกส่งเข้ามาหน้าประตูให้ในโอ้ถูกสกัดออกข้างสนามเอ่อเส้นหลังประตู อ่าก็จะเป็นลูกเตะ ลูกคอร์เนอร์ ของโรงเรียนท่าลาด ลูกนี้ ส่งเข้ามาหน้าประตูของโรงเรียนหนองกุง มองหาเพื่อนส่งเข้ามา ลูกนี้ว่าไงเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้ว ก็จะเป็นลูก ฟรีคิกจากเส้นประตูของโรงเรียนหนองกุง หน้าประตู มองหาเพื่อนส่งเข้ามายังไม่ผ่านผู้เล่นของโรงเรียนท่าลาดได้ลูกถูกสกัดเข้ามา ท่าลาดได้ลูกอยู่ ส่งเข้ามาหน้าประตูว่าไงลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ ยกเท้าสูง ลูกฟรีคิกของโรงเรียนหนองกุงตั้งเตะลูกตั้งเตะ ลูกตั้งเตะจากขอบประตูของโรงเรียนหนองกุง ส่งยาวเข้ามา <laughs> แพ้เจ้าถิ่นเจ้าสนามว่างั้น ทาราได้ลูกอยู่ ทาราส่งเข้ามา ส่งสกัดออกมา ทาราทาราเลี้ยงจี้เข้าไป ทารายิงลูกนี้ กองเชียร์ขอบสนาม ล้นหลาม ก็จะเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตู อ๋อมีการเปลี่ยน <laughs> อ่า มีการ ขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นของท่าลาด ว่าไงท่าลาดได้ลูกอยู่ส่งให้เพื่อน ไม่ผ่านผู้เล่นของน้องกรุง ลูกออกข้างสนามเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาดทุ่มเข้ามา เบียดจี้มาหน้าประตู จิ้งลูกนี้โอ้โห ผ่านหน้าประตูไป ของโรงเรียนหนองกุง ส่งเข้าไปหน้าสนาม เอาท่าลาดได้ลูกอีกแล้ว ส่งมาอีกแล้วท่าลาด โอ้โหทันไม่ทันลูกนี้โอ้โหไม่ทันเสียแล้ว โอ้โห โค้ชของโรงเรียนท่าลาด เจ้าสนาม ที่ตัวเองลงไปเล่นนะนะ ได้เตะน้องเขาจะบาทอยู่บ่ อ่ะ ลูกออกข้างสนาม อ่ะ ลูกชุลมุนอยู่กลางสนาม อ่ะ อ่าท่าลาดได้ลูกเลี้ยงขึ้นไปอีกแล้ว โอ้โหถูกสกัดออก ข้างสนามไป โอ้ไม่ธรรมดา คู่สมศักดิ์ศรี รอบชิงชนะเลิศ อาดาลา จริงลูกนี้เอาไปไม่ผ่านผู้รักษาประตูอีกแล้ว เอาจริงอีกสามหนึ่งโอ้โหเข้าหน้าต่าง โอ้ท่าลาด โอ้ เจ้าสนาม ท่าลาด ท่าลาดว่าไงน้องกรุงว่าไง อ่าน้องกรุงแรงอาชีพมีหรือเปล่า ฮะ อ่ามาแล้ว โรงเรียนหนองกุง ท่านผออาชีพลูกละหนึ่งพัน โรงเรียนหนองกุงว่าไง อ่าลูกละหนึ่งพันเลย ท่านผอกระซิบมาด้านหลัง ท่านผอ กิติกรนะครับผมก็ ไม่ทราบชื่อท่านนะครับ เออเอาลูกละพันลูกละพันเอาสักหาลูกนี่ก็พอ เอาทาราได้ลูกอยู่ ทาราทาราส่งเข้ามาขาดหลุดเข้าไปแล้วทารายิงยิงได้ไม่ได้โอ้โหไม่ผ่านผู้เล่นของน้องกรุง อ่าน้องกรุงว่าไงโรงเรียนน้องกรุง โอ้โหทารา ยิงลูกนี้โอ้โหลูก ยังได้ลูกอยู่ ทารายังได้ลูกอยู่ หลบไปหนึ่งส่งมาหน้าประตู โอ้โห เกือบไปแล้ว อ้าวว่ากันลูกนี้เออน้องก็ ลูก เลยเลยลง ผู้รักษาประตูของโรงเรียนท่าลาดเออดูดูดู ทุ่งมาในแดนของโรงเรียนหนองกุงว่าไงท่าลาด ท่าลาดว่าไง ส่งคืนหลัง ท่าลาดยังได้ลูกอยู่ โอ้โหท่าลาดเอา จะไปปะกันแล้วพอดี ท่าลาดได้ลูก ส่งเข้าไปกลางสนาม ไม่ผ่านผู้เล่นของน้องกรุง ลูกอยู่ในกลางสนามลูกออกข้างสนามไป ไม่ผ่านผู้เล่นท่าลาดแปรลูกนี้ไว้นะกลมก่อนหรือเปล่า ว่าไง ลูกนี้โอ้โหยิงลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของน้องกรุง น้องกรุงสกัดลูกนี้มา ส่งมาให้เพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นของน้องกรุง อ่าลูกอยู่ในแดนลูกอยู่ในแดนของน้องกรุง ยิงลูกนี้โอ้โหถูกสกัดออกมายิงซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห ประตูของโรงเรียนหนองกุง มายังไม่ผ่านผู้เล่นของท่าลาดส่งเข้ามา ตุ้มบาทเดียวโอ้โห อ่าท่าลาดได้ลูก จะเป็นลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาด โรงเรียนท่าลาดทุ่มเข้ามา ถูกโมงเข้ามา ท่าลาดได้ลูกอยู่ ส่งเข้ามา ลูกออกเส้นหลังประตู ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูโรงเรียนหนองกุงไม่ผ่านผู้เล่นของโรงเรียนท่าลาด ท่าลาดได้ลูกอยู่ ท่าลาดได้ลูกอยู่ท่าลาดเลี้ยงขึ้นไป หนองกุงว่าไงหนองกุงส่งเข้าไปหน้าประตู หนองกุงได้ลูกส่งเข้าไปให้เพื่อน โรงเรียนหนองกุง ไม่ผ่านผู้เล่นดารายิงลูกนี้โอ้ยเกือบไปแล้วผู้รักษาประตูปัดลูกนี้ออกมา <laughs> บ้า บลงมาแต่หึงในน้องผู้รักษาประตูสั้นบเขาซ้ำ เอา ลูกออกเส้น โรงเรียนท่าลาดจะเป็น คอนเนอร์ลูกนี้ไม่กลางประตู ว่าไงลูกยังไม่พ้นขีดอันตรายสกัดออกข้างสนาม ตอนนี้ท่าลาดพับสนามเล่นแล้วนะครับ ทุ่มกรรมนาประตู ว่าไงโอ้ โห ของโรงเรียนท่าลาด ปิ้นเข้าประตูอีกแล้วสำหรับโรงเรียนท่าลาดนำสี่ศูนย์แล้วนะครับ อ่า อันนี้ไหนนี่นะอาชีพบ่ อาจารย์เพิ่นอาชีพบ่นี่นะ อ่าชมการแข่งขันกันต่อ อ่าคุณไวท็อปนะครับอาชีพ มาแล้วหนึ่งร้อยนะครับไวท็อปท่อนทองนะครับให้กับ นักกีฬาโรงเรียนท่าลาดราชวิทยากูล นะครับ ก็เป็นสี่ร้อยแล้วนะครับสำหรับอาชีพของโรงเรียนท่าลาด นะครับ นำไปแล้วสลับโรงเรียนท่าลาดนำหนองกุงไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์ อ๋อตัวจีนลงไปอีกแล้วสำหรับโรงเรียนท่าลาด นะครับ อ่า ลูกทุ่มของโรงเรียนท่าลาดทุ่มเข้ามา ลูกออกข้างสนามไปอีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งทุ่มเข้ามา ผ่านเข้ามาเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้ว โอ้โห ผลออกมา ท่าลาด ชนะโรงเรียนหนองกุงไปสี่ประตูต่อศูนย์ นะครับอา โอ้บริจาคโรงเรียนบอก ท่านไวท็อปช่วยงานหนึ่งร้อยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณอย่างสูง